ละสวัสดีครับพวกเรานะครับผมซิวเองนะครับวันนี้ผมจะมาแจกคลิป Demon Fall นะครับซึ่ง เอ่อเป็นคลิปตัวเดิมนะครับก็คือ League Marker นะครับ อืม League Marker อะไรเงี้ยนะครับก็ เอ่อคลิปตัวเดิมเนี่ย อืมเพราะว่า เพราะผมไม่รู้จะแจกอะไรดีผมไม่รู้จะแจกค่ายไหนดีนะครับก็แจก League Marker Marker แล้วกันนะก็ตัวเดิมนะครับ อันนี้คอร์ดเขานะครับเป็น League Marker script นะครับก็มีหลายแบบเลยนะครับผมนะในช่องคลิปตรงนี้นะครับแต่ที่คอร์ดของเขาเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ตรงที่ไว้ตรงลิงก์บางหมุดด้วยนะผมนะนะครับ อันนี้ก็ script อ่ะวันพีชเกมอันนี้เป็น Demon Fall นะครับซึ่งจะมาแจกเนาะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มีหลายแบบมากเลยนะครับแต่ว่าผมจะมาแจก Demon Fall เนาะนะครับ ล่าสุดที่แจกไปเนี่ยก็สองเดือนที่แล้วนะครับก็มีคนดูถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเลยนะครับถือว่าเป็นจำนวนที่ ถ้าเทียบกับคลิปอื่นๆ ก็ ก็พอได้อยู่เออช่างมันเถอะ อ่ะ นะครับ ก็อันนี้ว่าผมต้องปิดเสียงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันมีคนมาแดดแดดแดดอะไรแถวนี้นะครับ ใช่ อืม นะครับ ซึ่งตอนรอบที่แล้วเนี่ยคือผมมันเป็นปานวารีนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่นี่ก็คือผมเป็นปานตะวันนะครับแล้วก็เลเวลเอ่อ ห้าสิบห้านะครับ อืมซึ่ง เอ่อผมไม่ได้อัพไอเนี่ย ไอสายเลือดเนี่ยไอค่าสุดท้ายนะครับเพราะว่า ผมลืมอัพ ผมไม่รู้ว่ามันลืมอัพหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นว่ายักษ์จะมีท่านี้อยู่นะครับ แล้วก้อนซันฮาโลเฮดแดนนะฮะผมไม่เห็นนะครับ เออนะครับพอเข้ามาอีกทีนี่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะผมนะล่าสุดก็เล่นเมื่อหนึ่งเดือนสองเดือนก่อนนะครับก็เออ อืมไม่ค่อยได้เล่นนั่นแหละนะครับก็มามันมันอัปเดตใหม่นะครับ มันอัปเดต สามจุดหนึ่ง นะครับ นี่ สามจุดหนึ่ง นะครับซึ่งมันเป็นอัปเดตใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะครับและมันหมุนอยู่นะครับ หมุน หมุนแล้วก็ รอ แล้วก็หมุน แล้วก็มาแล้ว แล้วก็อัปเดตเมื่อสาม day ago ซึ่งนานหรือเปล่าก็ไม่นาน อันนี้แรกๆหน่อยนะนะครับ เพราะว่าอัดคลิปด้วยนะ สาม day ago นะครับก็แจกเลยดีกว่าไม่พูดอะไรมากนะครับก็รีวิวเลยดีกว่านะผมนะนะครับ ก็ครั้งนี้ก็อาจจะดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ นี่เป็น auto farm นะครับอันนี้เป็น auto burst อันนี้ก็เป็นลมหายใจของเรานะครับมันจะ auto ลมหายใจแบบของเรานะครับ จะเห็นว่าไฟที่ดาบนะเป็นเอ่อไฟของปานตะวันขึ้นมานะครับ ออกไปเสียสักหนึ่งอันแล้วกัน ขีดหนึ่งนะครับใครมาก็เดี๋ยวฆ่าทิ้งเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยพอปิดเนี่ย อืม ไป ครับก็เป็นก็เป็น auto แบบลมหายใจนะก็คือแบบ อะไรเงี้ยนะครับ ก็เปิดไปก็ดีนะ auto equip sword ก็คือเช่นเราปิดดาบอยู่ใช่ไหม นี่คือผมไม่ได้เปิดดาบนะแต่ถ้าเปิด equip sword อย่างเงี้ย เปิดดาบเองนะเห็นไหม พอปิดดาบ พอเปิดเองอีก เห็นไหมเนี่ยนะครับ auto skill ก็คือ auto skill ทั้งหมดนะครับเวลาจะฟาร์มอะไรเนี่ยก็เปิด auto skill ซะนะครับ auto no cooldown swing นะครับก็คือ นี่ สวิงปกติมี cooldown นะครับ เห็นไหม นี่แต่ถ้าเปิด no cooldown swing ก็ นี่เลยนะครับอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับก็คือฟันได้ยาวๆนะครับอันนี้เป็น twin เอ่อ speed ที พี นะครับอันนี้เป็นระยะนะครับ อืมอันนี้เป็น โอ้ยคลิกอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ hop farm เหรอ hop farm นี่จะเป็นไคกาคู hop farm นะครับอันนี้เออซูเปอร์ hop ไคกาคูนะครับ เอ่อ โปรดระวัง super hopping เอ่อ อะไรเนี่ย เป็นว่าช่างแม่งแล้วกันเป็นคำเตือนครับอืม ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะไรเนี่ย มาดู extra เดี๋ยวนะครับ เป็น no fall นะเอ้ย no fall ใช่ คือถ้าเราอยู่สูงๆใช่ไหมแล้วก็ลงมาเนี่ยคือเลือดเราจะเจ็บนะครับเช่นอย่างนี้ น่าจะไม่สูงพอแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวขอปิดบางอย่างไปก่อนนะครับเช่น ปิดสวอต เฮ้ย เลยชอบลั่นทุกที เอ่อผมจะขึ้นข้างบนนอนนะ โอ้ย เห็นไหมเนี่ยตกจากที่สูงมันจะเป็นอย่างงี้ ไหมเลือดเลือดออกนะครับ แต่ในของผมบั๊กเกมมันบั๊กเป็นเลือดอมตะ นี่นะครับ ถ้าเปิด no fall ก็ดูนะนี่ นะครับปกติเลือดออกนะไม่เจ็บเลยนะครับ anti sunburn เนี่ย เช่นเราเป็นอสูรใช่ไหม เอ่ออย่างเช่นผมใช้ปานตะวันเนี่ยในการฟันใส่อสูร อสูรก็จะติดไฟนะครับหรือไม่จะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นอสูรก็ได้เป็นนักดาบ โดนฟันเนี่ยด้วยเอ่อไฟของไฟตะวันอะไรเงี้ยเออก็มันจะติดไฟอะเออช่างไม่เถอะนะครับก็เอาเป็นว่ามันจะเจ็บนะแล้วมันก็เลือดรัวๆนะครับเช่นเอาไปศูนย์เนี่ยก็มันจะโดนไฟไม่ได้แบบไฟตะวันนะ นะครับก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะเจ็บมาแหละนะครับแต่อันนี้ก็คือมันจะไม่มันจะแบบไม่เป็นไรนะ เปิดแล้วก็ได้นะครับอันติ ซี ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรนะครับ ผมจำได้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ย อืม ไม่รู้ดิผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับ อาจจะเป็นพระอาทิตย์ละมั้งไม่ใช่หรอมั้งไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ ครับอันนี้เป็น ticket ทิก ticket farm ใช่ใช่นะครับเป็น เป็นของที่ drop ตาม map อืมนะครับ เป็น gem farm ก็จะมาฟาร์ม gem อะไรไม่รู้ของเขาเนี่ย อันนี้เป็น chat logger นะครับ ก็จะดูสามารถดูแชทได้ อันนี้เป็นตอนที่ผมคุยกับ คนคนหนึ่งนะครับ พอดีเขาเดินมาหาผมแล้วก็ต่อยผมหนึ่งที แล้วเขาก็แบบยังไงอะเขาขอเงินผม ห้าร้อยบาทก็เลยไม่ใช่ห้าร้อยบาทห้าห้าร้อยเหรียญนะเนี่ยก็เลยให้ไป drop ไปนะครับ อันนี้เป็น Infinite Jump กระโดดสูงๆอย่างงี้เฮ้ย ไอเหี้ยติดติดใบไม้ นี่ no clip ก็จะเป็น รู้ได้ ไหมรู้ได้ อ่ะ เฮ้ย รู้ได้ anti combat ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน อันนี้ pick pick up aura ถ้ามีของที่มันสามารถ pick up ได้มันจะเก็บอัตโนมัติแน่ๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่มันแบบจะเก็บอะไรเลยนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะครับ อันนี้เป็น God Mode นะครับ อันนี้เป็น Ancient Viral versus Viral อะไรของเขาเนี่ย คืออะไรผมไม่รู้นะครับ แต่อันนี้ก็ God Mode อะไรก็คือ เพื่อจะแบบอมตะ Infinite อ่ะ อันนี้แต่ผมอันเนี้ย อันนี้คือเกมบั๊กนะ อันเนี้ยผมไม่รู้อ่ะ คือแบบเข้าเกมมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ normal hell ก็จะฆ่าคุณแล้วมันจะแบบกลายเป็นเลือดปกติก็เป็นร้อยร้อยห้าสิบทับร้อยห้าสิบนะ low poly mode single F P S boost ไม่กดเดี๋ยวมันจะ low F P S มันแบบยังไงอะคือแบบน่าจะทำให้ภาพเรากากแน่ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นปรับ work speed work speed อะไรเงี้ยถ้าเปิดก็จะวิ่งเร็วขึ้น นี่ก็เป็น power jump เอ้ย นี่ power อย่างเงี้ยจุบ นี่จะเป็น select player แล้วก็ ที พี ไว้นะครับ เอ่อ โค เขาชื่อว่า take โอเค โค ดูนะครับ เอ๊ะ bro อยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้โห teleport มาทีแรกเลย แล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมมายืนซ้อนใครเนี่ย teleport อีกรอบ เทค เทค ชื่อว่าเทคหรือเปล่า ใช่ เทค โอเค พอ teleporting ก็เป็น teleport ไปหา เอ่อ teleport ไปหาพวกเป็นอาจารย์ของสิ่งต่างๆนะครับ อันนี้เป็น teleport เอ็น พี ซี นะ เช่นไปหาอาอาญาฮะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ อายะหรืออาญา ใช่เหรอวะ ตัวนี้เหรอวะ ไปดิ ใช่ ใช่นะครับ คนนี้แหละ ผมสามารถซื้อได้หรือเปล่านะ คุณไม่ใช่เป็นคุณใช้ โอ้เหี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปหาทันจิโร่เดี๋ยว ไม่เป็นไร เอาเป็น เออทันจิโร่แล้วกัน เออทันจิโร่ไป รอแป๊บนึง เฮ้ย ทันจิโร่ โอ้ นี่ นี่เป็นออ ฟาร์มออ เราต้องมี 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 เราต้อง เราต้องมีที่ขุดก่อนนะ ก็คือ pickaxe อันนี้นะครับ ก็ไปซื้อมานะ จากนั้นเราก็มาใส่ตรงอะไรก็ได้ของเราตรงเนี้ย แต่ อ่ะ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเลือกได้เลยนะว่าจะเอาออะไรนะครับ เช่นจะฟาร์ม sun ore นะครับ จากนั้นเราผมจะกดไปที่ inventory นะครับ แล้วก็นั่งดูนะครับว่า sun ore จะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ sun ore ขึ้นนะครับ มันก็มาฟาร์ม sun ore อย่างนี้เนาะนะครับ แล้วบางทีมันถ้าอยู่ใกล้ๆกับแร่อื่นด้วยเนี่ย มันจะมาตีแร่อื่นด้วยนะครับ มันก็จะยิ่งดีนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมนะ นะครับ ขออยู่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นว่ามันใช้งานได้นะครับผมนะ โอ้ชิบหายละ The White Perks เอ่อ อาจิโร่ช่วยด้วย ปุ่ม เป็นเซิร์ฟเวอร์นะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ดี ดีจอยแล้วก็ฮอปเซิร์ฟเวอร์ฮอปตรงนี้ เครดิตของเขานะครับ อืม ครับ อันนี้คือเครดิตนะครับ อันนี้ skipper นะครับ เอ้ย scripter ใช่ lead marker หนึ่งสองหนึ่งเก้านะครับ แท็ก Discord เขา อันนี้เป็น Discord ลิงก์คำเชิญนะครับ จะแปะไว้เลยเนาะนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะนะครับ เออ ใช่ ลืมใช้ตัวฟาร์มไอ้เหี้ย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เอ่อ เอาเป็นอะไรเนี่ย ฟาร์มใช้สื่อแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ no cooldown spring แล้วก็ใช้เป็น auto equip sword นะครับ จากนั้นก็เป็น auto skill แล้วก็จะฟาร์มใช้สื่อนะครับ ดูกันดีกว่านะครับ โอ้ย lag หน่อยนะ เดี๋ยวถ้าเซนสึเกิดก็จะ tween ไปหาเซนสึจากนั้นทำการฆ่านะครับ ใช้ skill ด้วยนะ เพราะว่าผมเพราะว่าผมใช้ auto skill ด้วยใช่ไหมนะครับ ก็ใช้ skill ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เปิด auto skill ไว้เนี่ย มันก็จะยังไงอะคือมันก็จะไม่มาใช้ skill ให้เรานะครับ แต่ให้เปิดดีกว่านะครับ แล้วก็เปิด auto อันนี้เป็นลมหายใจนะ อันนี้คือจะดีมาก แล้วมาฟาร์มอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห อืม นี่สึ นี่ตายแล้วมันก็จะมาซ้ำศพอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็จะกลับไปที่เดิม ใช่กลับไปที่เดิม อันนี้การสำหรับคลิปตัวนี้นะครับผมนะสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ ก็เมื่อกี้นี่เสียงดังแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าผมจะเพิ่มเสียงเองนะเพราะว่าด้วยการที่มาทำการเอ่อ delete noise นะครับก็คือเป็นเสียงรบกวนเนี่ยมันก็จะแบบทำให้ตัวเองเสียงเบาด้วยนะครับก็คือผมต้องเพิ่มเป็นเยอะมากๆนะครับทำให้เสียงเกมก็จะดังขึ้นด้วยผมไม่ได้อัดเสียงแยกนะครับก็ประมาณนี้กันนะสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ